สวัสดีค่ะ อาจารย์มาลัยประดับศรีค่ะ สังกัดคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ วันนี้อาจารย์มาลัยจะมา เอ่อ พูดเรื่องนะคะ เด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้หรือเด็ก LD นะคะ ในรายวิชาจิตวิทยาสำหรับครูนะคะ เอ่อ เรามารู้จักเด็ก LD กันค่ะนะคะ ในโลกปัจจุบันนะคะ นอกจากเด็กปกติที่เราจะต้องเจอในโรงเรียนแล้วนะคะ เรายังต้องเจอเด็กกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นเด็กพิเศษนะคะ ที่เรียนร่วมอยู่ในโรงเรียนปกตินะคะ กระทรวงศึกษาธิการแบ่งเป็น เก้า ประเภทนะคะ วันนี้อาจารย์มาลัยจะมาพูด หนึ่ง ประเภทใน เก้า ประเภทก็คือเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้หรือ LD นะคะ เด็ก LD คืออะไรนะคะ เรามาทำความรู้จักกันนะคะ การสอนเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้นะคะ เด็ก LD หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เอ่อ learning disorder นะคะ หรือเด็ก LD นะคะ ถ้าในวงการศึกษาทุกคนจะรู้ว่ากระทรวงศึกษาแบ่งเด็กที่มีความบกพร่องเป็น เก้า ประเภทนะคะ ประเภทอื่นๆที่อาจารย์มาลัยสอนไปแล้ว จะเห็นทางภาษากายชัดเจนว่าเขามีความบกพร่อง ไม่ว่าเด็กที่มีความบกพร่องทางการเห็นนะคะ เอ่อ ทางกายภาพก็จะเห็นเลยว่าเขามองไม่เห็นนะคะ เด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินนะคะ ทางกายภาพเราก็เห็นเลยว่าเขาไม่สามารถได้ยินสิ่งที่เราพูดได้นะคะ แต่มีอีก เอ่อ หลายประเภทและหนึ่งในประเภทนั้นก็คือเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้หรือเด็ก LD นะคะ เด็กประเภทนี้ค่ะ จะมีรูปร่างหน้าตาปกตินะคะ เราจะดูภายนอกไม่ออกเลยว่าเขาเป็นเด็กพิเศษนะคะ เราจะรู้ได้เมื่อไหร่ เมื่อเขามาเป็นลูกศิษย์เราค่ะนะคะนะคะ ทางวงการวิชาการเขาให้คำจำกัดความของเด็ก เอ่อ LD ว่าเด็กที่มีระดับเชาวน์ปัญญาปกตินะคะ รูปร่างหน้าตาปกติเหมือนเด็กทั่วๆไปนะคะ บางคนอาจจะมีเชาวน์ปัญญาสูงกว่าปกติด้วยซ้ำไปนะคะ แต่นะคะ ถ้าเป็นเรื่องเชาวน์ปัญญาที่สูงกว่าปกติก็น่าจะ happy ผู้ปกครองก็ happy ใช่ไหมคะ แต่มีทักษะบางอย่างที่ด้อยกว่าเด็กปกตินะคะ ซึ่งทักษะเหล่านั้นมันมีผลต่อการเรียนรู้ในชั้นเรียนนะคะ ทักษะที่อาจารย์มาลัยจะพูดถึงในที่นี้ก็คือทักษะการเขียน ห้ามไม่ได้เลยเมื่อไปโรงเรียนเราต้องเขียน ทักษะการอ่านเราต้องอ่านหนังสือ ทักษะการคิดคำนวณ เราต้องคิดคำนวณคณิตศาสตร์ด้วยหลักสูตรของการเรียนในประเทศไทยเราหนีไม่พ้นสิ่งนี้แน่นอนนะคะ ซึ่งเด็กที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นเด็ก LD จะมีทักษะการเขียนการอ่านการคิดคำนวณเนี่ยค่ะต่ำกว่าระดับสติปัญญาที่เขาเป็นอยู่นะคะถ้าเทียบกับเด็กปกติอย่างน้อยสองชั้นเรียนนะคะขออธิบายแบบนี้ค่ะเอ่อบางคนอาจจะงง ถ้าสมมุติว่าลูกศิษย์เรานะคะได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นเด็ก LD นะคะตามทฤษฎีหรือตามที่แพทย์บอกอะค่ะ เอ่อเมื่อลูกศิษย์เราอยู่ปสาม การทักษะการอ่านการเขียนการคิดคำนวณเมื่อเขาได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ว่ามีความบกพร่องเป็น LD นะคะ ครูจะต้องจัดการเรียนการสอนโดยชั้นหลักสูตรของเด็กปหนึ่งมาสอนในขณะที่ชั้นปกติเขาอยู่ปสาม นะคะมันก็จะสนองตอบความต้องการให้เด็ก LD ที่เป็นลูกศิษย์เราสามารถเรียนไปกับเพื่อนๆได้ อย่างมีความสุข นะคะ อันนี้ก็เป็นคำจำกัดความของเด็ก LD นะคะ อืม นะคะ ปัญหาที่อาจารย์มาลัยพูดไปอะค่ะนะคะมันส่งผลต่อการเรียนรู้แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าเด็กเกิดปัญหาเหล่านั้นเมื่อไหร่ นะคะเมื่อเด็ก ในวัยอนุบาลนะคะจะยังไม่ค่อยเห็นชัดเจนนะคะเด็ก LD จะเห็นชัดเจนว่ามีความผิดปกติในเรื่องของการอ่านการเขียนการคิดคำนวณเมื่อเด็กเข้ามาอยู่ในระดับประถม นะคะเพราะว่า หลักสูตรด้วยหลักสูตรของเราอะค่ะ ในวัยอนุบาล ลูกๆเด็กๆอะยังไม่ได้เรียนในเรื่องของวิชาการมากเท่าไหร่นะ ใช่ไหมคะเด็กก็จะเตรียมความพร้อมดนตรีศิลปะนะคะกล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ บุคคลที่เป็นเด็ก LD เนี่ยเด็ก LD เนี่ยจะเป็นตั้งแต่จะสังเกตได้ตั้งแต่ หนึ่งขวบหรือสองขวบอะค่ะถ้าผู้ปกครองเอ่อมีลูกแล้วสังเกตก็จะเห็นความผิดปกติเดี๋ยวเราจะพูดกันในสไลด์ต่อไปว่าลักษณะอาการของเด็ก LD ที่เริ่มต้นเป็นอย่างไรนะคะนะคะ ปัญหาด้านการเขียนเราจะพบเมื่อเขาเข้าเรียนในระดับประถมนะคะเริ่มเรียนแปดกลุ่มสาระนะคะไม่ได้เป็นเด็กอนุบาลแล้วค่ะที่จะมาร้องเล่นเต้นระบำดนตรีศิลปะกล้ามเนื้อมาเล็กมาใหญ่ไม่ใช่แล้วพอเข้าไปในชั้นเรียนปุ๊บ ชั่วโมงที่หนึ่งคณิตศาสตร์ชั่วโมงที่สองภาษาไทยชั่วโมงที่สามภาษาอังกฤษอะไรก็ว่าไปใช่ไหมคะแต่กลุ่มเด็ก LD เนี่ยอย่างที่พูดค่ะเขามีปัญหาเรื่องการอ่านการเขียนการคิดคำนวณ วิชาที่หนึ่งเรียนภาษาไทยนะคะ สิ่งที่ภาษาไทยตามหลักสูตรก็ต้องมีฟังพูดอ่านเขียนฟังไม่มีปัญหาค่ะเพราะเขาไม่ได้บกพร่องแต่เขาจะไม่มีปัญหาเมื่อต้องเริ่มเขียน นะคะนะคะการเขียนของเขาก็คือด้านการเขียนกล้ามเนื้อมือกับสายตาไม่ประสานกันเมื่อไม่ประสานกันก็ส่งผลกับการเขียนนะคะเขียนไม่ได้อักษรไม่ตรงบรรทัดโยเย นะคะ ตัวอักษรนะคะ เขียนผิดทิศทาง หมุนหัว หมุนตัวอักษรไม่เป็นไปในในสิ่งที่ควรจะเป็นหรือเป็นไปตามเทคนิคที่ครูจะต้องสอนนะคะ เว้นระยะไม่ถูก ลายมืออ่านไม่ออกแม้แต่ตัวเองก็ยังอ่านไม่ออกนะคะ แต่เด็กๆเขาไม่ได้แกล้งนะคะ มันเป็นเพราะภาวะของโรคที่เขาเป็นอยู่นะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ คุณครูไม่ต้องตกใจหรือผู้ปกครองไม่ต้องตกใจ แล้วก็ไม่ต้องเปรียบเทียบลูกที่มีความเป็นเด็ก LD กับเด็กปกตินะคะ ยังไงเขาก็ไม่มีทางที่จะ เอ่อ เรียนรู้หรือเท่าทันเด็กปกติได้ด้วยวิธีปกตินะคะ แต่อาจารย์มาลัยจะสอนว่าจะสอนเด็ก LD ให้ทันกับเด็กปกติได้อย่างไร แต่อย่างอื่น แต่อย่างแรกเราก็จะต้องรู้จัก ลักษณะของเขาก่อนนะคะ และเราจะได้เข้าไปช่วยช่วยเหลือได้ถูกต้องนะคะ ด้านการสะกดคำนะคะ มันเชื่อมโยงมาจากการเขียนเมื่อเขียนไม่ได้ก็จะสะกดคำไม่ได้นะคะ เรียงตัวอักษรผิดนะคะ มีปัญหาในการเชื่อมโยงเสียงกับตัวอักษรภาพนะคะ สิ่งต่างๆที่อาจารย์มาลัยพูดนะคะเป็นพื้นฐานของการเรียนในระดับประถมทั้งสิ้นเลยนะคะ เมื่อเป็นเด็ก LD มันมีปัญหาเกิดขึ้นเราจะแก้ปัญหากันอย่างไรนะคะ นะคะ อ่ะมาพูดเรื่องของ จะสังเกตได้อย่างไรว่าลูกเราเป็น LD เริ่มต้นจากวัยอนุบาล ในในฐานะของคนที่เป็นผู้ปกครองและเป็นคุณครูนะคะเเราจะสังเกตได้อย่างไรว่าลูกเราเป็น LD นะคะ เริ่มต้นคนที่ใกล้ชิดเด็กมากที่สุด จะเป็นคนบอกได้ว่าลูกเราปกติหรือไม่ปกตินะคะ อาจารย์มาลัยให้เกณฑ์คร่าวๆนะคะเอ่อเมื่อนักศึกษาเอ่อไปเป็นครูแล้วนักศึกษาเอาเกณฑ์ที่อาจารย์ให้ไปเนี่ยค่ะลองไปคัดกรองลูกศิษย์ของเรานะคะว่าเข้าข่ายหรือเปล่านะคะ ในวัยอนุบาลนะคะ ด้วยเวลาปกตินะคะ ตามพัฒนาการของเด็กอนุบาลนะคะเด็กจะเริ่มพูดก่อนหนึ่งขวบ นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าลูกศิษย์เรามีภาวะเป็นเด็ก LD นะคะ ลูกศิษย์เราเนี่ยจะพูดช้าเริ่มพูดเมื่อ หนึ่งถึงสอง ขวบนะคะ พัฒนาการแรกที่เห็นชัดเจนคือพูดช้า พูดช้ากว่าพัฒนาการปกติที่เด็กควรจะพูดได้นะคะพูดสลับคำ นะคะพูดไม่พูดตะกุกตะกักนะคะ เมื่อการพูดเขามีปัญหาการเรียเรียบเรียงคำไม่เป็นประโยคนะคะวิธีการที่อยากได้อะไร เด็กก็จะจูงมือเราไป แล้วก็ ให้เราไปหยิบแต่บอกชื่อสิ่งของที่ต้องการไม่ได้ นะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อมันเล็กไม่แข็งแรงนะคะ สายตากับมือไม่ประสานกันนะคะ อันนี้เราก็สังเกต ได้ง่ายๆในวัยของอนุบาลนะคะ ลักษณะอาการของเด็ก เอ่อ LD จะเป็นแบบนี้ แต่เด็กพวกนี้ค่ะ รูปร่างหน้าตาเขาคือปกติ ไม่ได้มีอะไรบอกว่าผิดปกติเลยนะคะ เมื่ออยู่ในบ้าน ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเรียนนะคะ เด็กก็จะใช้ชีวิตปกตินะคะ แทบจะไม่เห็นความแตกต่าง ระหว่างเด็ก LD กับเด็กปกตินะคะ ในวัยประถมศึกษาล่ะคะ เมื่อเราเราเราทราบถึงตอนอนุบาลแล้วว่าแนวโน้มของการเป็น LD จะเริ่มจากอะไร การพูดช้า พูดตะกุกตะกัก พูดสลับคำนะคะ แล้วก็อยากได้อะไร ก็จะจูงมือเราไปหยิบโดยที่ไม่ได้บอกว่าอยากได้อะไร เนื่องจากมีปัญหาในเรื่องของการพูดเป็นประโยคนะคะ สายตาของมือกับตาจะไม่ประสานกัน อันนั้นก็คือเราคัดกรองเบื้องต้นได้ในวัยอนุบาลนะคะ พอในวัยประถมค่ะนะคะ ด้วยหลักสูตรของการเรียนการสอนในประเทศไทยนะคะ เมื่อเปลี่ยนผ่านจากวัยอนุบาลมาแล้ว ก็เข้าไปสู่ในวัยประถม คราวนี้ล่ะค่ะบันเทิงเลยนะคะ เด็กต้องเข้าไปเรียนรู้ในแปดกลุ่มสาระในโรงเรียน นะคะ แล้วเด็กมีปัญหาอยู่นะคะ นักศึกษาคิดดูว่า เด็กจะมีความสุขไหม เด็กคงไม่มีความสุข นะคะ เมื่อเด็กไม่มีความสุข เด็กจะเรียนไหมคะ เด็กก็จะไม่เรียน เมื่อเด็กไม่เรียน นึกถึงสภาพห้องเรียนในประเทศไทย วัยประถม ในระดับประถม ห้องเรียนในหนึ่งห้องเรียน เด็กนักเรียน ถ้าน้อยที่สุดคือ ยี่สิบห้า คน ถ้ามากที่สุดก็คือ สามสิบ หรือ สามสิบห้า คน ใช่ไหมคะ เด็กที่มีความแตกต่างกันต้องมารวมอยู่ในห้องเดียวกัน และต้องเรียนในเรื่องเดียวกัน นะคะ แล้วเด็กคนนั้นน่ะมีความบกพร่องอยู่ ถามว่า เมื่อเขาไม่อยากเรียนเขาจะทำอะไร นะคะ เขาไม่ได้มีสมาธิพอที่จะนั่งฟังครูจนจบชั่วโมงนะคะ เมื่อทำไม่ได้ เด็ก LD จะทำอะไร ป่วนเพื่อน ก่อกวนเพื่อน นะคะ เขาไม่ได้อยากทำ แต่เขาไม่รู้จะจัดการตัวเองอย่างไรนะคะอ่ะมันจะเห็นชัดเจนนะคะ ในวัยประถมศึกษา นะคะ เมื่อทำงานนะคะ ระบบการเรียนในประเทศไทยนะคะ ครูสอนสอนสอน ครูลอกบนกระดานอ่ะเด็กลอกตาม ปัญหาของเด็ก LD ที่อาจารย์มาลัยพูดไปก็คือ การเขียน การอ่านนะคะ การคิดคำนวณ อย่างแรกเลย เด็กกลุ่มนี้ค่ะ ไม่สามารถลอกคำที่ครูเขียนบนกระดานลงสมุดได้ นะคะ แล้วก็เขียนประโยคตามครูไม่ได้นะคะ ไม่สามารถแยกรูปทรงเลขาคณิตได้ นะคะ มีปัญหาในการผูกเชือกรองเท้าหรือหยิบจับสิ่งของที่เป็นสิ่งเล็กๆนะคะ ทั้งๆที่อายุ เข้าไปสู่ในวัยของประถมแล้วนะคะ เขียนเป็นประโยคไม่ได้ เรียงคำไม่ได้นะคะ ตัวอักษรที่เขียนแต่ละครั้งจะมีรูปทรงที่แตกต่างกันนะคะ หมุนหัวไม่ได้เอ่อ เอ่อไม่ได้เขียนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เมื่อเด็กทำไม่ได้เด็กทำอะไร ก็ไม่ทำค่ะ เมื่อไม่ทำเอ่อเด็กก็จะมีงานค้างในหนึ่งวันเนี่ยมากมาย พอมีงานค้างมากมายปุ๊บ งานไม่ส่ง นะคะ เด็กก็จะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าแล้วนะคะ หน้าที่ของครูครูจะต้องทำอะไรนะคะ ครูต้องรู้จักลูกศิษย์นะคะ แล้วก็แก้ปัญหาให้ถูกจุดนะคะ ปัญหาด้านการเขียนไปแล้ว ต่อไปปัญหาด้านการอ่าน นะคะ นะคะ อ่านไม่คล่อง นะคะ อ่านไม่ออก อ่านไม่คล่อง อ่านแล้วไม่เข้าใจ อ่านแล้วจับใจความไม่ได้ อ่านแล้วไม่ซาบซึ้ง เพราะฉันไม่เข้าใจอ่ะ ฉันก็อ่านไม่ได้ นะคะ เขียนไม่ได้ อ่านไม่ได้ กระบวนการต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่ต้องใช้ในชั้นเรียนทั้งหมด แต่เด็ก LD ทำไม่ได้ เมื่อเด็กทำไม่ได้ เด็กก็จะไม่มีความสุขและไม่อยากไปโรงเรียน เด็กก็จะเป็นตัวประหลาดในชั้นเรียนนะคะ แล้วก็จะถูกบูลลี่นะคะ สอบแต่ละครั้งคะแนนก็ทำไม่ได้ มันมีอยู่จริงในในโรงเรียนนะคะนะคะ เดี๋ยวอาจารย์มาลัยจะสอนต่อไปค่ะนะคะ เอ่อสิ่งที่อาจารย์มาลัยพูดไปเมื่อสักครู่จะเป็นในเรื่องของภาษาไทยนะคะ นอกจากภาษาไทยแล้ว เอ่อในหลักสูตรที่เด็กประถมจะต้องเรียนนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ คณิตศาสตร์ นะคะ ในเรื่องของภาษาไทยที่มีความบกพร่องทางการเขียนการอ่าน การอ่านจับใจความไปแล้ว มาในเรื่องของ คณิตศาสตร์ นะคะ ปัญหาในวัยประถมที่เจอสับสนหลักการคิดคณิตศาสตร์ ไม่เข้าใจลำดับตัวเลขนะคะ ไม่เข้าใจค่าประจำหลัก หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย เช่น เลขสิบเจ็ด นะคะ เอ่อ เลข เลขสิบเจ็ดนะคะ หนึ่ง เมื่ออยู่ในหลัก สิบ นะคะ มีค่าเป็นสิบ ใช่ไหมคะ แต่ เจ็ดสิบเอ็ด พอหนึ่งไปอยู่หลักหน่วย หนึ่ง ทำไมมีค่าเป็นหนึ่งล่ะ เด็กปกติเข้าใจ แต่เด็ก LD ไม่เข้าใจ นะคะ จำสูตรและสัญลักษณ์ไม่ได้ ไม่เข้าใจพื้นฐานการบวกการลบการคูณนะคะ มีปัญหาเรื่องโจทย์เลข เอ่อ มันเชื่อมโยงมาจากในเรื่องของภาษาไทย เมื่อลูกลูกอ่านไม่ได้นะคะ เมื่อต้องไปทำคณิตศาสตร์ที่มีโจทย์ปัญหาที่ต้องอ่าน มีทั้งตัวเลขและมีโจทย์ปัญหาที่ต้องอ่าน เด็ก LD ตายเลยค่ะนะคะ ก็จะสับสนนะคะ แล้วที่ยากมากที่สุด สำหรับเด็ก LD คือ การบวกลบ ที่มีการทดหรือมีการขอยืม นะคะ เขาไม่เข้าใจมันซับซ้อนเกินไปนะคะ การนับเงินการทอนเงิน เด็ก LD ไม่เข้าใจแน่นอนนะคะ มันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนสำหรับเขา นะคะ สิ่งต่างๆที่อาจารย์มาลัยพูดไปเป็นลักษณะ อาการของเด็ก LD นักศึกษาได้รู้จักเด็ก LD แล้วนะคะ และผลกระทบต่อการเรียนของเด็ก LD คืออะไร เมื่อเขาเป็น LD เขามีความบกพร่อง ซึ่งมันไม่ได้แสดงออกทางหน้าตา แต่มันแสดงออกจากสิ่งที่เขาเขาต้องเอาตัวเข้าไปเรียนนะคะ เอ่อ ผลกระทบ ต่อเด็ก LD ก็คือ เมื่อเข้าไปเรียนในระดับประถม เรียนหนังสือไม่ดี เรียนหนังสือไม่ได้ ผลสอบออกมาไม่ดีนะคะ มองภาพตัวเองไม่ดี รู้สึกว่าตัวเองมีปมด้อย ล้ม ล้มเหลว ไม่มีความสุขนะคะ เกิดปัญหาทางอารมณ์หงุดหงิดนะคะ แล้วก็ เอ่อ ส่งผลในเรื่องของปัญหาพฤติกรรม ดื้อต่อต้านหรือก้าวร้าว เมื่ออยู่ในชั้นเรียนเราก็ต้องเข้าใจเด็กอะค่ะ เด็กในวัยประถมอะค่ะ ยังไม่ถึง สิบ ขวบเนี่ย เจ็ด ขวบ แปด ขวบอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อต้องทำในสิ่งที่ครูให้ทำเป็นระยะเวลายาวนาน เมื่อทำไม่ได้จะเป็นยังไงคะ เหมือนที่อาจารย์อาจารย์มาลัยบอกไปแล้วอะค่ะ วิธีการคือไม่ทำ เมื่อไม่ทำออกนอกห้องก็ไม่ได้ เพื่อนนั่งทำงาน ฉันก็ก่อกวนเลย เขาไม่ได้อยากจะเป็นแบบนั้น แต่ด้วยภาวะของการเป็น LD เขาเลยต้องหาอะไรทำ นะคะ น่าสงสารเนาะนะคะ เป็น นะคะ เป็นสิ่งที่ เราเป็นครูเราต้องรู้จักลูกศิษย์เรานะคะ ว่า สาเหตุถ้าเขามีพฤติกรรมแบบนี้เขาเป็นอะไร เราจะช่วยเขาอย่างไรนะคะ แนวทางการช่วยเหลือนะคะ อาจารย์มาลัย เอ่อ สรุปเป็น ประเด็นสำคัญสำคัญนะคะ เพื่อนักศึกษาจะได้เอาไปใช้เมื่อคุณไปสอนแล้วไปเจอมีลูกศิษย์เป็น LD นะคะ อันแรกคือทำงานเป็นทีม ทำงานเป็นทีมในที่นี้หมายความว่า คุณครูนะคะ ผู้ปกครองนะคะ ผู้ปกครองเด็ก LD ผู้ปกครองเด็กปกติ ต้องร่วมมือช่วยเหลือเด็ก LD นะคะ ติดตามแลกเปลี่ยนข้อมูลผู้ปกครองต้องให้ข้อมูลที่แท้จริง ลูกมีอะไรผิดปกติก็ต้องบอกคุณครูเอ้ยลูกเราพูดช้านะลูกเรามีปัญหาทางกล้ามเนื้อนะ นะคะแล้วลูกเราเอ่อยังพูดไม่เป็นประโยคแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องบอกคุณครูครูก็ต้องปรับวิธีการสอนนะคะครูไม่สามารถใช้วิธีการสอนเด็กปกติมาสอนเด็ก LD ได้เพราะเขาไม่ปกติ ในเรื่องของการสอนเด็ก LD เดี๋ยวอาจารย์มาลัยจะพูดใน ชั่วโมงต่อไปนะคะว่ามีการเทคนิคสอนเด็ก LD ยังไงนะคะ เมื่อปรับวิธีการสอนก็ต้องปรับการวัดการประเมินนะคะต้องทำแผนการสอนเฉพาะบุคคลถ้าลูกศิษย์เราเป็น LD สองคนในชั้นเรียน เราก็ต้องเอ่อทำแผนการสอน หนึ่งคนต่อหนึ่งแผนนะคะปรับการสอนปรับวิธีการวัดการประเมิน สอนตาม ไอ อี พี ตาม ไอ อี พี หมายความว่าสอนตามความสามารถที่เด็กคนนั้นทำได้จริงโดยที่ไม่ต้องไปยึด ในเพื่อนปกติว่าเพื่อนปกติทำอะไรนะคะ ส่งเสริมหาสิ่งที่ลูกศิษย์เราที่เป็น LD ทำได้นะคะอาจจะเป็น เด็กอาจจะมีความ สนใจในเรื่องของดนตรีกีฬาหรือศิลปะที่ไม่ใช่แนวของวิชาการครูส่งเสริมไปเลยค่ะ นะคะเพิ่มเวลาในการสอบนะคะ ปรับการสอบเมื่อลูกศิษย์เราเป็น LD แล้วมีปัญหาในเรื่องของการอ่านครูอ่านข้อสอบให้ฟังเลยค่ะแล้วให้ลูกตอบให้ลูกศิษย์เราตอบ นะคะดีกว่าให้เขาเสียเวลาไปนั่งอ่าน นะคะไม่มีประโยชน์นะคะ การวัดผลไม่ควรวัดจาก paper หรือข้อสอบอย่างเดียวควรวัดผลจากพฤติกรรมหรือสิ่งที่เด็กทำได้ด้วยการทำได้ของเด็กอาจจะไม่จำเป็นต้องทำจากข้อสอบแต่ครูไม่ควรวัดผลเด็กจากข้อสอบอย่างเดียวควรวัดจากพฤติกรรมอย่างด้านอื่นประกอบด้วยเป็นต้นนะคะ กฎวินัยอื่นๆเด็ก LD ต้องทำเหมือนเพื่อนปกติในชั้นเรียน นะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในสังคมเขาก็จะต้องเอ่อ ยอมรับกฎกติกาทางสังคมปรับในเรื่องที่เขาบกพร่องนะคะแต่ในเรื่องที่เขาไม่บกพร่องไม่ต้องปรับนะคะ รู้จักเด็ก LD กันแล้วพอสมควรใช่ไหมคะอาจารย์มาลัยหวังว่าคลิปวิดีโอคลิปนี้ค่ะจะเป็นประโยชน์กับนักศึกษาเมื่อนักศึกษาเข้าไป ทดลองสอนหรือฝึกสอนในโรงเรียนแล้วไปเจอเด็กพิเศษกลุ่มนี้ค่ะให้นักศึกษาเอาสิ่งที่อาจารย์มาลัยสอนเนี่ยค่ะไปเป็นแนวทางในการจัดการพฤติกรรมของเด็กที่เป็น LD หรือเป็นลูกศิษย์เราอาจารย์มาลัยขอฝากแบบนี้ค่ะ บนโลกใบนี้ค่ะไม่มีเด็กที่เรียนไม่ได้นะคะ เด็กทุกคนเรียนได้มีแต่ครูเท่านั้นแหละค่ะที่ไม่รู้วิธีการสอนเด็ก ไม่ว่าเขาจะเป็นเด็กปกติหรือ เด็กพิเศษนะคะครูมีหน้าที่ต้องสอนปรับการสอนให้ลูกศิษย์เราสอนได้และยืนได้อย่างสง่าผ่าเผยในสังคมของปกติขอบคุณค่ะ